สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป วันนี้ศิริกันดาพาเข้าครัวอีกแล้วค่ะ สำหรับมื้อนี้สิมานำเสนอเมนูแจ่วแมงแคงค่ะ และวัตถุดิบหลักที่จะใช้ในวันนี้ก็คือแมงแคงค่ะ วิธีการขั้นตอนสิเฮ็ดแบบใด ไปรับชมคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ศิริกันดาได้เตรียมหอมแห้งกระเทียมแห้งไปเผานะคะ และก็พริกสดไปเผาหรือว่าไปจีไฟนั่นล่ะค่ะ นำมาตำก่อนเลยนะคะ ปริมาณที่สิใช้ก็คือขึ้นอยู่กับแมงแคงและกะความเข้มข้น ความพอใจของเพื่อนๆพี่น้องนะคะ ว่ามักน้อยมักหลายส่ำใด นำมาตำหรือมาโขลกในครกนะคะ พอหยาบๆเนาะพี่น้อง พอมันหย่ำถืกกรุบกรับกรุบกรับนะคะ ขั้นตอนต่อไปเฮาสิใส่แมงแคงนะคะ ที่ว่าได้ลวกได้ต้มเรียบร้อยแล้วลงไปนะคะ สำหรับแมงแคงที่ศิริกานดาใช้ในมื้อนี้ คันคนบ่มักก็สิว่ากลิ่นฉุนนะคะ แต่ถ้าอยากลดระดับกลิ่นลงไปนะคะ เฮากะแช่น้ำไว้จักคืนหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ศิริกันดาแช่น้ำไว้คืนหนึ่ง เอามาลวกมาต้มทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็มาใช้ในวันนี้นะคะ ตำเลยจ้า ตำให้ละเอียดนะคะ คันบ่ละเอียดก็สิเป็นหยาๆสากๆลิ้นนะคะเพื่อนๆบางคนสิเผาบักเขือหรือว่าหมกบักเขือมาตำใส่นำก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่สูตรนี้ศิริกันดาไม่ได้ใส่นะคะ ตำไปจนให้ละเอียดนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการปรุงค่ะ ตอนนี้นะคะ ศิริกันดาจะใส่ผงชูรสลงไปค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ ใส่ลงไปประมาณช้อนครึ่งนะคะ หรือตามความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ มักน้อยมักหลายส่ำใด โขลกตำคลุกเคล้าให้เข้ากันกับเครื่องปรุงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูแจ่วแมงแคงค่ะ เมนูอีสานบ้านเฮา ไม่ได้มีทุกฤดูนะคะ แมงแคงมีบางฤดูนะคะเพื่อนๆ หากินได้ยากอยู่พอสมควร นำมาเสิร์ฟเลยค่ะ ตอนนี้พ่อรอกินข้าวอยู่ มาบัดนี้พี่น้องกินข้าวแซ่บๆนำกันกับศิริกานดาจ้า สำหรับเพื่อนๆหรือว่าพี่น้องคนใดที่มักคลิปนี้ของศิริกานดาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปของศิริกานดานำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า